มาตามสัญญา ขาวบ่มื้อนี้ มันแดดแฮงบ่คือบ่ขาว หน้าคือดำแท้ คือจั่งอยู่ฮ่มเก่าอยู่ <laughs> ฮ่มไผ่ฮ่มเก่า มาตามสัญญาล่ะพี่น้อง ลำ สิมาลำให้ฟัง แต่ว่าสิบ่ให้ก่อนบ่มื้อนี้เป็นตาอันนี้อยู่เดะ เออ ลำลอง คือจั่งว่า คิดฮอดแม่นี่ล่ะ กลอนมันน่ะ เออ ก่อนก่อนสิลำลองก็ ก็เอากลอนก่อนเนาะ ก็อ่านกลอนก่อน อันไปเบิ่งได้มีโอกาสเบิ่งอยู่ใน ใน YouTube กลอนของหลวงพ่อ เพิ่นชื่อว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อชุมพล พละปัญโญ ชื่อหนังสือเพิ่นว่าทิศที่สิบเอ็ด ตามจริงมันมีสิบทิศเนาะ อันละว่าทิศที่สิบเอ็ด เป็นตาเบิ่งอยู่ เป็นตาฟังอยู่เดะพี่น้อง จ้ะ ไปหาคัดลอกเอานำอัน นำ นำ YouTube เอา <laughs> เห็นแล้วก็เขียนไว้ สิอ่านให้ฟังเด้อ อ่านให้ฟัง หนังถือทิศ หนังสือทิศที่สิบเอ็ดของหลวงพ่อชุมพล พละปัญโญ บทที่หนึ่งร้อยสี่ กล่าวว่า แม้ประสบผลสำเร็จที่น่าพอใจ ก็ไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาท จงขวนขวายเสาะหาจุดบกพร่องของตนเองเสมอ เพ่งโทษตนเองเพื่อแก้ไขพัฒนา อย่านับความผิดตนเองเพื่อนำไปกลุ้ม ผ้าสกปรกนั้นซักได้เห็นรอยเปื้อน จงขวนขวายขยี้ตรงที่นั้น อย่าเห็นรอยเปื้อนแล้วนั่งร้องไห้ เมื่อเจอความผิดของตนแล้ว ให้แก้ไขทำคืน อย่าไปมัวนั่งกลุ้ม อย่ามองข้อดีของตนเอง จงมองแต่ข้อเสียแล้วแก้ไข เวลาซักผ้าอย่าดูที่สะอาด มองหารอยเปื้อนแล้วขยี้ให้สะอาด แม้ประสบผลสำเร็จก็อย่าเพลิดเพลิน จงเพ่งโทษตนเองแล้วขวนขวายแก้ไข พัฒนาในสิ่งนั้นอย่าเสียเวลาไปนั่งนับข้อดี ของตนเองไม่มีใครทำอะไรถูกใจคนทั้งหมด แม้แต่ตัวเราเองยังทำอะไรไม่ถูกใจตัวเองเลย เออ ดีอยู่เด้ คิดเบิ่งเด้อ คิดเบิ่ง คิด เพื่อประเทืองปัญญา ฉันว่ามันเป็นตาฟังอยู่ สิเว้านิทานให้ฟัง นิทานเศรษฐีมีเมียสี่คน ผู้ใดตอบถูกแน่ว่าแปลว่าหยัง มันเป็นนิทานธรรม เป็นนิทานธรรม จ้า <laughs> เว้านิทานก่อนเนาะ เว้านิทานก่อนจั่งลำลอง โอ้ย ลำได้บ่เนาะ บ่แม่นสิน้ำตาย้อยปกๆออกมา แฮ่งน้ำตาย้อยไวอยู่ <laughs> อืม มันเป็นลำลอง ลำลองบุญคุณพ่อแม่นี่ล่ะ ลำลองบุญคุณพ่อแม่นี่ล่ะ คันลำบ่ได้ก็สิ สิอ่านเอา <laughs> ย้านน้ำตาไหล <laughs> เนาะ ลำก่อนบ่ ให้ฟังนิทานก่อน ลำก่อนเนาะ โอ้ โอ้โหย เราฟัง เราว่าเสียงเอ้ย เสียง เสียงดังก้อง ห้อยน้ำตาไหลเป็นคอง มาจากพ่อจากแม่ เด้อละนาง มาบัดนี้ลูกไปอยู่ไสแน่ คำแลงมาลมบ่อยคอย น้ำตาย้อย โอ้ย สิลำได้บ่คือสิไห้แท้ แม่ห่วงนำ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ร้องบ่ได้ลำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยละนาง <laughs> ฉันลำบ่ได้ ฉันอยากร้องไห้ <laughs> เว้านิทานเนาะ เอ้า เขียนไว้หลายอีหลีเด้ สองหน้ากระดาษ แต่ลำบ่ได้ สิให้ผู้ใดลำให้บุ เนื้อหาดีดีเด้ อืม เนื้อหาดีดีนี่ ลำลองลำก่อนนี่ลำลองนี่ ฟังนิทานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยยายเฮ็ดบ่ได้ยายเว้าลำบ่ได้ดอก ลำแล้วมันสิไห้บ่แม่นแนวอื่นดอก <laughs> อืม สิไห้ให้หมู่เบิ่งจั่งใดเนาะเป็นตาอยากอายเดะ <laughs> บ้านเพิ่นก็สิอยากเบิ่งไห้อยู่ซั้นบ่ <laughs> โอ้ยแม่ใหญ่อันนี้ก็ได้ เว้านิทาน นิทานก็เอามาแต่ใน Facebook นี่แหละ นิทานนิทานเอามาแต่ใน Facebook เพิ่นว่าเศรษฐีมีเมียสี่คนนิทานน่ะ ชื่อนิทานว่าเศรษฐีเพิ่นน่ะมีเมียสี่คนเออเป็นนิทานธรรม เพิ่นว่า อั่นเศรษฐีนั่นเพิ่นมีเมียสี่คน มันล่ะอยู่นำกันกับเมียสี่คนนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นมักมักหลายนั่น มีเมียคนที่หนึ่ง กับคนที่สองนี่ ฮักฮักคนที่หนึ่งนี่หลายกว่าเออ หลายกว่าคนที่สองอีกเออ บาดนี้คนที่สามกับคนที่สี่น่ะก็ รองลงมาแต่ว่าคนที่สี่นี่บ่ค่อยฮักเดะ บ่ฮักโดนโดนจั่งไปหาจั่งซี้นะ บาดนี้เพิ่นก็ เพิ่นละป่วยเนาะเพิ่นป่วยเดะ เพิ่นป่วยบ่มีแรงเฒ่าแล้วล่ะ เออเฒ่าวัยวัยวัยกายเลยกายคนไปแล้วล่ะ เลยกลางคนไปละเพิ่นละป่วยบาดนี้ไอ้ตาเศรษฐีน่ะเออ เพิ่นป่วยเพิ่นละถามเมียเพิ่นแหล้วถามเมียผู้ที่แรกผู้เลามักหลายหลายนั่น เลาฮักหลายหลายเมียผู้นี้ ถามเมียผู้ที่แรกเพิ่นว่า อั่น นี่เธอว่าซั้น <laughs> นี่นะถ้าฉันตายไปแล้วเธอจะไปกับฉันไหมซั้น เออ เมียผู้ที่แรกว่า ถ้าเธอตายซั้น เราก็จบกันซั้นว่า <laughs> เลาล่ะป๊าดสะอึกสะอื้นในใจเลา ถ้าเลาตายแล้วก็จบเลยแหมบ่สมฮักสมแพงตั่วนี่เออ บ่สมฮักหลายตั่วนี่ฮักหลายกว่าหมู่เลยเมียสี่คนฮักผู้แรกหลายกว่าหมู่ บัดตานี่ เออก็มื้อใหม่มาก็ คิดไว้ในใจแล้วสิเฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั้น เมียมาคือว่าแนวนี้เออ คิดไว้ในใจบัดตานี้เพิ่นก็ ว่าอีกเดะ มาถามเมียคนที่สอง เมียคนที่สองว่า เดี๋ยวเบิ่งก่อน <laughs> เขียนไว้ในนี้ <laughs> เมียคนที่สองละว่านี่เพิ่นว่า เวลาฉันตายนี่เธอจะไปกับฉันไหมเว้าคือเก่านั่นล่ะกับเมียผู้แรก เมียผู้ที่สองว่าจั่งใดเจ้าว่า เมียผู้ที่สองว่า ถ้าคุณตายฉันจะเอาผัวใหม่ว่าซั้น <laughs> <laughs> เมียคนที่สองว่าจั่งซี้ <laughs> เลาก็อุกใจไปอีก น้ำตาย้อยลงใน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 ใจพู้นน่ะ ผ่าหัวใจลงไปเลาก็ได้ บัดนี้ เลาว่า โอ๊ย บ่สมฮักสมแพง หยังก็เก็บให้ขวนให้ อยากกินหยังอยากใช้หยัง เออ พาไป เฮ็ดให้มีความสุขก็เฮ็ด บัดแล้วก็สิมาว่าจั่งซี้ เออ เพิ่นเลย โอ๊ย เออ ในใจเพิ่นน่ะ เพราะว่าเมียก็บ่ได้ตั๋วเนาะ เมียก็ตอบตรงตรงโลดเนาะ บัดตานี้ มื้อใหม่มาแล้ว เมียคนที่สามกูสิอยู่ไสน้อซั้น เมียคนที่สาม นี่เพิ่นว่า เวลาฉันตายน่ะ เธอจะไปกับฉันไหมว่า ถามเมียคนที่สาม แม่น้องนาง เวลา เวลาพี่ตายไปน่ะ เธอจะเดินทางไปกับพี่ไหม เมียคนที่สามล่ะว่าจั่งซี้ล่ะ นี่คุณพี่ ถ้าคุณพี่ตายน้องก็จะไปส่งคุณพี่ที่เชิงตะกอนซั้น เออ <laughs> บ่มีไผไปนำเลาจักคน เขาตอบแบบนี้ให้เลารู้สึกเลยนะ เลาอีกแล้ว เลาเสียใจเลาอีก อื้อ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เออ คนเรามันก็ต้องตายเนาะ เจ้าว่าบ่ บัดตานี้กินบ่ได้นอนบ่ได้ กินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับ เออ เพราะว่าเมีย เมียสามคนก็เว้าไปคนละทางล่ะ แต่ว่าหั้นบ่มีไผไปนำจักคน เออ ผู้หนึ่งน่ะว่าจบกัน ผู้ที่สองว่าเอาผัวใหม่ปั๊บโลด เออ ผู้ที่สามนี่ว่าไปส่งเชิงตะกอน ไปส่งอยู่อั่นเมรุนั่นล่ะ ข้อยสิไปส่งเจ้าอยู่เมรุเด้อว่าซั้น คันเจ้าตายว่าซั้น บัดตานี้สามสี่มื้อมา เลาก็เลยถามเมียผู้ที่สี่ ซึ่งเลาซังเดะ เลาบ่ค่อยไปหา เลา เลารักที่หนึ่งหลายกว่าหมู่ที่สอง แล้วก็มาที่สาม แต่ว่าผู้ที่สี่เลาบ่ค่อยไป โดนโดนเลาก็จั่งไป เออ โดนโดนเลาก็จั่งไป ไปลางเทื่อเลาก็คันสิให้เงินเลาก็นับซะก่อน เลาก็ว่าอยู่ เออ บัดตานี้เพิ่นละมีโอกาสเพิ่นละถาม ถามเมียคนที่สี่เพิ่น โอ๊ย ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ น้ำก็ห่อมานำ <laughs> คอแห้งเนาะเว้าหลายก็ได้ บัดนี้เพิ่นละว่า เพิ่นละมีโอกาสถามเมียคนที่สี่เพิ่นเพิ่นว่าแม่น้องนาง นี่แม่น้องนาง ถ้าพี่ตายไปแม่น้องนางจะไปกับพี่ไหม ซั่น แม่น้องนางเพิ่นนั่น พี่ ถึงพี่จะไม่รักน้องนะ เออ ถึงพี่จะไม่คิดถึงน้องนะ แต่รู้ไหม ซั่น <laughs> เลาว่า เวลาพี่ตายน้องก็จะไปกับพี่ ว่าซั่นเลาว่า อื้อ ใจเลาซื่นขึ้นมาเดะบัดตานี้ เออ ใจเลาซื่น เอ้ย เออ ผู้บ่ฮักนี่ พันว่าสิไปนำ เออ ผู้ฮักสิตายพันว่าสิเอาผัวใหม่ พันว่าสิจบกัน เออ พันว่าสิไปส่ง อั่น เมรุ ไปส่งแค่เมรุ เออ บ่ไปนำ บัดเทื่อ อั่น ผู้ที่สี่พันว่าสิไปนำว่าซั้น เออ บัดตานี้ <laughs> เพิ่นจั่งว่านี่ล่ะชีวิตคน ไปผู้เดียวมาผู้เดียว สิ่งที่เอาไปนำก็คือหยังล่ะ เนาะ คือบุญกับบาป บุญกับบาป เฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้น เพิ่นว่า เมียคนที่หนึ่งนั่นมัน เพิ่น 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 เพิ่นเฉลยเนาะ บาดเพิ่นละเฉลย เพิ่นว่าเมียคนที่หนึ่งนั่นก็คือ กะตนกะโตเรานี่ล่ะ เนื้อหนังมังสังเรานี่ เออ ใจขาดแล้วเจ้าว่ามันไปนำอยู่บ่ <laughs> มันก็จบกันทีคือเขาว่า <laughs> จบกันโลด <laughs> เออ ใจขาดปัดก็ไปแต่วิญญาณแล้วลีลองลีลองเนาะ เออ โตก็ถิ่มไว้ให้ไฟเผาอยู่พี้แหล้ว เมียคนที่หนึ่ง อันเมียคนที่สอง เมียคนที่สองนี่เปรียบเสมือนทรัพย์สินเรานั่น เออ คันพี่ตาย น้องก็จะมีผัวใหม่ ซั้น <laughs> เออ ก็ตกไปอยู่มือเขาปั๊บโลด มือเปลี่ยนจากมือเจ้าของไปเป็นมือผู้อื่นปั๊บโลด นั่นล่ะ อืม บัดผู้ที่สาม ถ้าพี่ตาย น้องจะไปส่งพี่ที่เชิงตะกอน เชิงตะกอนก็คือเมรุนั่นล่ะ อ่า หั่นคือหยัง คือพี่น้องครอบครัวลูกหลาน อ่า ญาติมิตร เพิ่นก็ไปส่งฮอดหั้น โตก็ไปว่อยว่อยผู้เดียว เพิ่นก็กลับมา เนาะ จ้า บัดนี้เมียคนที่สี่ ข้อยสิเดินทางไปนำเจ้าเด้อ ถ้าเจ้าตายนั่น ถ้าพี่ตายน้องก็จะไปกับพี่ อืม ก็คือบุญกับบาป ไป ไปนำกัน เบิ่งกัน ตอนใดสิแม่นบุญ ตอนใดก็สิแม่นบาป มันก็เป็นตอน เป็นตอน <laughs> เนาะ นี่ล่ะ มันเป็นนิทานธรรม ได้ยินมาก็มาเว้าให้ฟัง กะไล่ไปจั่งซี้ล่ะ กะเฮ็ดไปจั่งซี้เนาะ จักสิยามใดจั่งสิได้ ยามใดก็อย่ามันดอกว่าแต่เจ้าของมักเฮ็ด เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ฮ่มไผ่ฮ่มนี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะ นี่ล่ะ ไปไสก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันแดด แดดแรงเดะ ร้อนร้อนเดะ อืม ก็เลย อยู่เลาะบ้านเลาะเมืองนี่ล่ะ ฟังแหน่เด้อ เบิ่งนำแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่กดติดตามกดเบิ่งเด้อ ส่งแรงใจให้กันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณญาติมิตรทุกคน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณและขอบคุณ เท่านี้เนาะ มื้ออื่นยังพ้อกันใหม่ จ้า สวัสดีจ้า